สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเช้า วันที่สิบห้าเมษาครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์ อีกมื้อหนึ่งครับมื้อสุดท้ายครับของสงกรานต์ครับผม มื้อนี้บ่าวบอย มาแต่เช้าเนี่ยครับอาศัยว่ามาแต่เช้าแดดบ่ฮ้อนนะครับผมมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับช่วงนี้นะครับเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าหน้าแล้งนะครับผมกับพ่อได้อยากได้กินครับ พอได้อยากได้กินอยู่นะครับผมพี่น้องครับพอได้แกงพอได้ต้มมื้อนั้นบ่าวบอยเอาไปต้มพี่น้องหาไปต้มต้มหมดหม้อหนึ่งกินแรงเดียว <laughs> ปวดโป้ แซ่บครับครับผมพี่น้องหน่อไม้บ่ได้กินต้มโดนนะครับเอามาต้มกินตำแจ่วนะครับผม อย่างแซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้ที่โซกสิมันบ่เดี๋ยวจังไดไปติดตามกันด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่ฮอดินถิ่นอีสานสาวเมฆอีสานพะเลาะกระท่อมน้อยสามหลังฝากตอนพี่น้องเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเด้อครับผมตลอดจนทีมงานของบ่าวบอยบื้อสุขุสุคนนะครับผมช่วงนี้ก็ กระจายกระจายกันไปหาอยากหากิน คนละหม่องนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวจากน้อยกับเพิ่นกระจังสิมาร่วมโตกันนะครับจังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้สีโศกสีมานบอเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง เพิ่นบ่าวบอยมาหอดมันเขาเจ้าซับไปแล้วครับเห็นแต่เปลือกครับผม เปลือกขาวๆ คุณนะ โอ้เขาเจ้าเราเคลียร์ออกหมดเนาะ มีเขาเจ้าเคลียร์ออกหมดพี่น้องผม เออโอ้ยเขาเจ้าเคลียร์ออกหมดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกอข้างนอกครับผมครับคุณมี่ครับ มาแล้วครับพอแล้วนอแรกแหกมัน นอแรกแหกสมานบ้าบอยมาแล้วครับนอแรกนอแรกพี่น้อง โอ้ นอนี่งามอยู่ครับผมพี่น้องเรียดบาดคำแป๊บนึงครับ โอ้ ต่อตัวนี้ต่อ ต่อไผ่ครับต่อไผ่ โอ้ก็จะได้ ราคาต่อพี่น้องฟังตรงนี้ โอ้ยนอนนี่ครับ สวยอยู่ครับนอน นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ยหาหมองซับก่อนครับ เงาเพิ่นอยู่นี่ครับผมพี่น้อง ที่ได้มองนี้แล้วบ่อนพี่น้องเอ้ย สับเลยครับสับเลย จะมันสีอ่อนนะครับผมพี่น้องคิดว่ามันสีอ่อน เดี๋ยว สับทั้งให้ทั้งฉีกเบิ่งก่อนครับข้างเงาเพิ่นอยู่ผีพี่น้อง เอาผมนี่ดอกครับผม เอาตรงนี้แล้วครับผมพี่น้อง อืม มาแล้วมาแล้ว พอดีแล้วครับผมพี่น้องซ้ำนี่ อ่อนอยู่ที่พี่น้องบอกพอดีแล้วครับผมอ่อนอยู่ <laughs> อ่อนอยู่ อ่อนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเอาอีกหน่อนึงครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับอีกหน่อนึงเดี๋ยวบ่าวบอยอ้อมไปก่อนนะครับล้ม ไม่ถึงทางครับผม หน่อไม้เอาหายโอ้ย <laughs> เอาฝั่งนี้มาเหลียวบ่เห็นพี่น้อง ครับ สับเลยครับ อืมหน่อสวยๆครับผมพี่น้อง โอ้ฝนก็บ่ตกใจแน่เนาะ หน่อไม้ก็อยากเกิดคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับผม อีกหนึ่งอันครับ บางเทียบ่าวบอยซับหน่อไม้บางเทียก็ เอาหน่อนึงบ่เอาหน่อนึงก็มีนะพี่น้องเขามาเบิ่งให้จังฮู้จักว่า <laughs> จังฮู้จักว่าบ่ได้เอาก็มีครับผมพี่น้อง ขาดแล้วเด้ครับผม นี่ งามอยู่ครับพี่น้องผม อีกหนึ่งเต่าครับ พี่น้อง หนึ่งสอง เขาสับเราเขาก็เคลียร์ถมไว้น้ำได้ครับผมพี่น้องเพิ่นจังซุ่มครับเกิดไหม เปิดไว้ที่มัน บ่ซุ่มครับผมพี่น้องมันเกิดมามันก็แห้งนะครับ เกิดขึ้นมาก็แห้ง อืมครับอีกเต้านึง อีกเต้านึงครับพี่น้อง ตรงนี้สวยอยู่ครับ งามครับผมพี่น้องผม ขาวๆครับ โอ้ยพี่น้อง นี่ อ่อนๆเลยครับ อุ้ย ไปซั่วก่อนพี่น้องเลย เงานี่ดอกเงาหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นะบักเงาเลยครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง นะครับ นอนพี่น้อง <coughs> โอ้ยนอนนี่สวยๆเลยครับพี่น้องครับ หน่อนางดิน สับเลยครับสับเลยหนึ่งสอง เออเออเออ ไม่ล้มทับหัวขาดเลยครับผมพี่น้องอย่างอ่อนๆนะครับ มาแล้ว โอ้ย ขาวจานพานเลยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับ ขาวขาว ขาวขาวอ่อนๆสวยๆเลยครับ ว้าวหน่อนี้สวยๆเลยครับ มาพี่น้อง เออ อุ้ยเออ อืม น้ำตำมือพี่น้อง เอ้ย นี่ขาวๆกันพี่น้องผม อ่อนๆกันครับพี่น้อง อ่อนๆ ขาวๆอ่อนๆเลยครับ อ่า ขาวๆอ่อนๆเลยครับ สับเลยครับสับเลยอู้ยอ่อน นะ ไปซ้ำนี่ครับผมราดต่อครับนี่ค่าต่อตัวนี้ครับผมพี่น้อง เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ คุณนะพี่น้องครับ นี่พี่น้อง อ่อนๆงามๆครับพี่น้องหน่อไม้ หน้าแล้งเป็นเกิดครับ เดือนพฤษภาคมก็น่าจะตกใส่อยู่แล้วครับผมพี่น้อง อีกหนึ่งเต่าครับ คานงมงมเลยครับ หนึ่งสอง โอ้โอ้โอ้ ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตาเล็กๆ ของปลายหักพี่น้อง เอ้ยเอ้ยปลายหักครับ เจียมเจียมไปสวดตั้งแต่ตอนแรกๆคนนะครับผม พี่น้องเห็นไหมครับผมปูน ร้อยเมตรครับผมพี่น้อง โอ้ มีแต่หน่อไม้ขุดครับบ่มีหน่อไม้หักเลยพี่น้อง <coughs> หน่อไม้ขุดหน่อไม้ขุด สับเลยครับสับเลยอืม เป็นตะแกรงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว อืมงามๆอยู่ครับ อ่าพี่น้องครับหน่อไม้นอนนะครับ โอ้มันเข้าไปบ่ได้ครับผมพี่น้อง ปาดปาด หน่อบักใหญ่หนึ่ง เอาเปิด ปูดแปดปาด พี่น้อง เป็นจะต้มแซ่บแต่พี่น้องเนี่ยโอ้ย เข้าไปบ่ได้ครับเดเสียมไปเอาครับผมพี่น้อง เอาสับเลยครับ ชัว ชัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แทนแทน หนูนั่งเกี้ยวมาเว้ย <laughs> รุดแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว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  แทนแทนโอ้ยหนองามกมูครับ หนอเขียวครับหนอเขียวเขียว สวยสวยครับผม โอ้นะครับผมอีกหนอหนึ่งครับในในครับ ในใน ในกอเลยครับ พี่น้องครับในกอเลยครับ อุ้ยคือจะเอาเลย อืม มาแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันดีครับ ครับผมพี่น้องครับ เห็นหนึ่งเต่าครับ เต่าป่าครับ เต่าป่าตาเป่าครับเมื่อบ้าน <laughs> บริตาเป่าแล้วครับผมพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ครับ ฮึบโอ้ยทำไมเป็นเส้นนี้หนอ โอ้ย นี่ เนื้อบ่หน่อยเด้อครับผมพี่น้อง เห็นว่าเป็นตองสีครับ ไปทุบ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 เปะเปะเปะ แกงใส่น้ำยานางอ้วตัว ผู้บ่มักผักขากะบ่ใส่ใส่ผักอีตู้ ใส่ผักคุณตูแทนก็ได้ครับ แต่บ่บ่อยแห้งเหม็นแห้งแสบพี่น้อง <laughs> ของเหม็นเหม็นแสบแสบพี่น้องของเหม็น มันกินผักขากับปลาหมึกนี่ครับ มากหลายพี่น้อง อืม หนึ่งนอนหนึ่งอยู่ฝักได้พี่น้องบางเนี่ยข้าเหือไปบ่ได้ครับผมพี่น้อง ข้าเหือครับข้าเหือ ส่วนที่ไปทางเหือออกเมื่อเนี่ยพี่น้องเป็นลมตายบ่ได้ฮอนเอาไม้ อากาศมันร้อนเอาเอานี่ครับผม นอนมันบักข้างใน แค่นี้จะดามเสียบยาวจากหน่อย ขาดแล้วครับพี่น้องขาดแล้ว ขาดแล้วออกได้บุ้ง อืมโอ้ผู้ใดบัดนี้ อืม ได้กินมั้เนาะ ขอเวลาจะ หาหน้าที่เลยครับผมพี่น้อง <laughs> นอนนี่ นอนนี่เอาหาหน้าที่ครับ มันเอามาบ่ได้ครับเสียมเสียมมาบ่ได้ครับมันต้องเข้าไปครับบัดนี้ ที่หมุนครับหมุน กองดากพี่น้องเบิ้งก่อนครับบัดนี้ มันงัดมันงัดกับ ลำไผ่ครับ อืม อืม เออห่วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจะปลายพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหม่องซับ น้องบักใหญ่หนึ่ง บ่มีหม่องซับพี่น้อง ได้สมีแล้วครับผม ได้สมีก็เอาสมีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลงกันอีกครับ หนึ่งครับพี่น้อง เออโอ้ย อีกหนึ่งเต่าครับหนึ่งเต่า ชัว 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 มาครับมาแล้ว แทนแทน ติดถนนครับผมพี่น้องรถแล่น ขอบคุณนะครับอีกเตาหนึ่งครับผมพี่น้องหัวสักกินครับผมเตานี่ หัวสักลงดินครับ พี่น้องค่าตาค่าต่อหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้ ดามเสียมกับงัดกอไผ่พี่น้องควักขาควักขากอยู่ ขาดแล้วดิครับนี่ มาแล้วครับ นะครับ เตางามอยู่ครับผมพี่น้องเตานี้ นะครับผม ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับ เบิ่ง หน่อไม้ก่อนนั้นแห้งเอาหยากพี่น้องเบิ่งเลย ต้องก็ได้ง่ายปานใดเด้อครับผมหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านทั้งบ้านบ้าบอยครับ ใส่เสียมบ่ได้โอ้ยใส่มีดบ่ได้หรอกครับผมพี่น้องนอกจากขออะไรที่เป็นแป้นครับผมจังสิเอามีดเข้าไปได้ อืม ไง ที่จะเหอะไหม เอ้า สองนอมตัวนี้ เขาได้ใกล้สุดแค่นี้แล้วพี่น้อง ขาดแล้วครับขาดแล้ว น้องงามอยู่ครับผม น้องงามน้องงามอยู่ น้องสวยอยู่ครับน้องสวยอยู่ครับ นอนหนึ่งแล้วครับอีกนอนหนึ่งก่อนครับผม หนึ่งเตาครับหนึ่งเตา เอาหายน้ำใหม่หาย มาแล้วครับมาแล้ว หน่อที่สองครับหน่อที่สอง สองหน่อครับ โอ้ยพี่น้องก็จะได้ หกลาย ครับผม ได้มาแล้วครับสองอันครับ สองหน่อสองหน่อครับ ครับผม ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมือนี้ครับผมพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ก็ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้องครับนี่พ่อแกงเลยล่ะครับผมซ้ำนี่ บ่าวบอยก็เสียไปแกงเอาไปต้มครับต้มกินน้ำแกงกินพร้อม นะครับผม มื้อนี้ก็โศกหมานคือเก่าคือเดิมมันละครับผมพี่น้องครับได้หนอนั่งดินงามๆหลายหนออยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้าๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกหม่องทุกบอนเด้อที่ฮักแพงเบิ่งแยง เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ่าวบอยได้ดินถิ่นอีสานพี่ดินถิ่นอีสานสามีอีสานพะเลาะตลอดจนกำลังใจมอบให้กับทีมงานของบ่าวบอยนะครับเมื่อสุขุสุขคนนะครับผมช่วงนี้กับบ่ได้เป็นช่วงร่วมโตกันนะครับหาอยากหากินไผมันนะครับผม โดนๆจะไปพอกันเทื่อนึงนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับสก่อนครับพบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ